สวัสดียามเช้าครับผม นี่ ก็ วันนี้วันที่ วันที่เท่าไหร่วะ หลายวันแล้วนะเกือบอาทิตย์ละที่ทำเครื่องเสร็จนะครับ ที่ได้ใส่เทอร์โบวิ่งดูนะครับ อันนี้วิ่งอันนี้วันที่สามวันที่สี่เออวันที่สี่ละ ที่ใส่เทอร์โบวิ่ง จะวิ่งนะครับ เครื่องก็ไม่มีเยิ้ม ผมก็ไล่หาดูรอยเยิ้มนะว่ามันจะเยิ้มตรงไหนบ้างก็ไม่มีนะครับก็ถือว่าผ่าน
อ่าเขาจะเป็นคนเติมให้
เปิดเติม
อ่าเขาจะใส่ให้เออ นี่นะ
เออ
นี่
หมุน
หมุนทางไหน
หมุนเลยหมุนไปทางนู้นแหละเออ
เปรี้ยวเปรี้ยวเนี่ย แล้ว
ก็เติม ให้เต็ม แค่นั้นเลย พวกน้ำขาด
อุ้ย
นิดหน่อย ไม่เยอะหรอก
อะไรใช่ไหม
อืม ให้มันตรงล็อกดิเออ
ตรงยัง
กดด้วย อืม อีกให้มันแน่นอีก อีก มันจะตรงเลย
ลื่นลื่น
น้ำมันเครื่องก็ยังไม่ขาดนะครับเช็คละโอเค ใต้เครื่องก็ ยังไม่มีจุดเยิ้มนะครับ โอ้รอดูว่าเดี๋ยวอันนี้มันยังไม่ได้วิ่งทั้งวัน เดี๋ยววิ่งทั้งวันก็รอดูอาการบ้างครับ แต่ผมว่าน่าจะผ่านนะเพราะว่ามันวิ่งมาสามวันแล้วก็ ไม่มีอาการอะไรเลย แล้วก็ไม่มีจุดเยิ้มไม่มีอะไรนะครับ ก็เครื่องน่าจะแห้งกริบเลยนะครับ ช่างเก่ง ทากาวทุกจุดครับ <laughs> ทากาวเทพจะทุกจุดไม่ใช่ทุกจุดเลย นี่ เราก็ล้างรถเรียบร้อยนะครับ นี่ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็แห้งๆเลย นี่แห้งๆเลยครับเทอร์โบเริ่มเป็นสนิมอีกแล้ว ต้องถอดไปทำสี อันนี้จะเป็นรอยที่ผมเติมน้ำมันเครื่องนะมัน มันล้างไม่ออกยังไม่ได้ล้าง แต่ก็ล้างเครื่องไปรอบหนึ่งแล้วนะ ปกติ ก็ไม่มีอะไรนะ สภาพปกติทุกอย่างนะครับ ปัญหายังไม่มี ความร้อนก็ปกตินะความร้อน ไม่ไม่ถึงไม่แบบ ไม่ขึ้นไม่อะไรนะครับขึ้น ขึ้นนิดเดียวนะครับ ขึ้นแบบ ขึ้นน้อยมาก นะ ขึ้นนิดเดียวนะครับ ก็ปกติทุกอย่างนะครับตอนนี้ลูกเหล็ก ก็ความรู้สึกตอนขับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกให้ฟังความรู้สึกตอนขับนะครับ ความรู้สึกตอนขับก็ เอ่อมันจะตอบสนองดีกว่าเดิม คันเร่งตอบสนองดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ เครื่องเงียบกว่าเดิม แล้วก็มันเหมือนกำลังมันดีกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเวลารถหนัก รถหนักนี่เหยียบนิดเดียวมันก็ ไปเลยนะกำลังมันจะดีกว่าเดิมตอนที่ผมขนข้าวนะครับ ใส่ประมาณห้าตัน นะครับ <coughs> ใส่ข้าวประมาณห้าตันนะครับ รวมรถก็สิบตันนะครับ ก็ เหยียบปกติเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่กล้าเหยียบแรงนะครับเหยียบไปเรื่อยๆนะครับแต่มันก็ขึ้นดีกว่าเดิมนะครับ นั่นแหละก็ ยังไม่เจอปัญหานะครับเดี๋ยวเจอปัญหาเราก็จะบอกให้ชมนะครับถ่ายให้ชม เดี๋ยวว่าจะไปเดี๋ยวจะวิ่งไกลนี่นะครับนี่ จะวิ่งไปอำเภอกระสังนะครับไปส่งรถไถนะครับ อ่ะอ่ะ ก็ บายบายครับไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ไม่รู้จะถ่ายอะไรเพราะว่า รถก็ปกติทุกอย่างนะครับ
เกี่ยวน้ำกันนะนะเพิ่นเน็ตมา
เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ แบบ ว่ามัน เป็นยังไงบ้าง นะ
แมนครับติดกับแดนเดียวก็ของอสคือกัน
ไม่มีเยิ้ม อืมเห็นไหม ขนาดตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ตอนแรกใส่น็อตสองตัวเองนะแล้วทีนี้ก็เอาน็อตมาใส่ <laughs> ก็ไม่มีเยิ้มนะครับ กาวดีจัดนะครับกาว กาวช่างเก่ง นี่หัวหมู กาวข้นเหนียวอะท่านผู้ชม อ่ะก็บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่อำเภอกระสังครับ